นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทีมหมดงานนะครับ มาเบิ่งเสียงตามสายนำชุมชนครับ ไปแผ่นโค้งไปทางพุ้น นี่คือหน่วยซิลครับ คณะลุย เบื้องต้นก็ลงมาเบิ่งซะก่อนว่าหม่องใดมอด หม่องใดบ่มอด เอา เดี๋ยวยังไปต่ออีกจุดใหม่ครับ ไปต่อกันเลยครับ จุดสุดท้ายแล้ว เฮาก็สิได้มาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม ภาพคมชัด ยายสานิวครับ ซีเอ็น นี่นะครับ การลงพื้นที่แต่ละวันแต่ละวันเฮาลงจั่งใดนะครับ มาเบิ่งความเดือดร้อน โดยเฉพาะสำคัญที่สุดครับ เสียงตามสายนะครับ ต้องได้ยินนะครับ ทุกหลังคาเรือนในชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น มื้อนี้มาพ้อทางนนทันเขตนะครับ ครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ลงพื้นที่เบิ่งเสียงตามสายของชุมชนนนทันเขต ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าจั่งไปเบิ่งอีกชุมชนต่อไป จั่งคอยติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกันแล้วกัน นี่คือทีมงานหมดงานนะครับ ที่ลงพื้นที่ซุมื้อครับ เอา สำหรับมื้อนี้ บายดี